นี่พวกเอ้ยหมู่พวกเอ้ยมาซอยกันอีกนะเด้อลูกหลานเพิ่นมาขอมันนี่โชคลาภมัน แล้วเพิ่นสิซื้อแนวมาให้ ได้แสงสว่างให้ดอก
แต่มื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วก็สิ ก็เป็นวันพระพร้อมวันพระใหญ่พร้อม
ภายในแล้วมันดับ
แต่ที่ขอ ให้พ่อใหญ่ตองขอกับ นี่แล้วภูมิต้นโกเนี่ยนะ
ภูมินี่ละเนาะ ภูมิของเก่านี่ละ
ขอโชคมองที่เคยให้โชคให้มัน
อันที่ได้งวดเบื้องหัน
3-4 งวดแล้ว
ที่ได้งวดเบื้องหัน659นี่ก็จุดอยู่นี่เนาะแน่เนาะ
จุดอยู่นี่
จุดอยู่ภูมิหม่องนี่ เราจุดยามมื้อคืน
นี่เมื่อกี้นี่เอากับมันมูนี้
บัดนี้ยามมื้อเช้าเราเลย ได้เลขแล้วเรา เขียนใส่กระดาษไปบอกเลย เกียบสิบ่ไปหาเนาะ
เทียบสิบ่ไปแล้ว
เอา
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนมันก็เลยไป พูดว่าที่ไปฮอดคอนบุรีพูด ไปขึ้นมาน้ำมันกูเด้ออยู่แต่ <laughs> อยู่ทันตัว
ค่าน้ำมันไปได้หลายบัดนี้
ก็เลยอยู่ทันแหละที่จุดธูปขอให้ก่อนเด้อ
เอา
ขอจุดธูปเอา
จุดธูปเอานี่เราก็เตรียมของมาไว้ให้แล้วล่ะ
ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นก่อน
จุดธูปกับ หมองนี้เนาะหมองที่เคยให้โชค งวดที่ผ่านมาให้659กับหมองนี้มันมาพ่อใหญ่ตอง
มองนี่มัดนั่นนี่
โอ้ลมกลับมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ไหนดอก
เห็นบ่
นี่ก็เป็นภูมิที่ให้โชคมาเนาะ ขอยำใดได้ยำนั้น นี่ละ ได้659ก็ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง
สองงวดติดแล้วเด้เขาทั้งบนทั้งล่าง
วันนี้ ครับวันนี้ก็เปลี่ยนวันพระ ก็มาได้มาขอกันอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งสอง
นะครับเดี๋ยวรอติดตามกัน
ที่เท่าก็
มาเบิ่งมันนี่ ซอยกันเขียนซอยกันอ่านใส่กันเบิ่งมันสิตัวใดเป็นตัวใดให้บัด พ่อป่วยมาเบิ่งมันนี่ หลวงปู่จินลำองค์พระธรรมที่ประเสริฐ
อัน ใบก็อันเก่าอยู่ในเจ้าวะ นี่ตอง
เราบ่ได้เอามาแล้ว
ใบอันเก่าอยู่ไส
จักอยู่ไส
เอา
หมู่เก่าอ่ะ
หันนะพี่หันนะพี่
อันเขียนไว้บ่
หันหน้ามาหันหน้ามา
ใบหนึ่งอยู่นำผมอยู่บ้านเออนี่ละตัวเดียวกันนี่ละ
เด้ อเนี่ยมาให้เอาโชว์ก่อนนี่มาโชว์ก่อนนี่หลักฐานนี่มา นี่หลักฐานหลักฐาน
อ้าวนี่
นี่
งวดที่แล้วจุดได้
งวดต่องวดนั่น
นี่
งวดที่แล้วจุดได้ตัวนี้
นี่แล้วได้แล่นไปหาพ่อใหญ่แก่นนั่น
จุดอยู่นี่
นี่ตัวนี้ละนี่
เออ
เห็นบ่
อยู่นี่ละจุดอยู่นี่ละ
659นี่ละเราเขียนไปแล้วนี่ละ
659ถือทั้งล่างถือทั้งบนนะครับ พี่น้องของ
ถ้าพี่น้องตัดเลนแบบ
พ่อใหญ่ตอง รุ่นอยู่พูดเดียวตีเนี่ย นี่ตอง รุ่นอยู่พูดเดียวตี อยากให้เป็นตัวไหนพ่อใหญ่ตองเลขอ่ะ
เป็น2ให้เป็น8หน้าบาทนี้
อ๋อเป็นตัวไหนเนาะ
เลขยังน้อยบ่นี่
ฮะ
ว่าเลข7บ่อยู่ตรงนั้น่
ก อนทูบสิใหม่เบิดนี่
เจ็ดได้แล้วนี่
ได้7ตัวหนึ่งแล้ว
เออเจ็ดตัว
ฮะ
อ๋อได้7 ตัวหนึ่งแล้ว
นี้แล้ว
ก่อนทูบสิใหม่เบิด อยากให้เป็นตัวไหนแน่
มีเก่าที่จะบ่เนาะ
ฮะ
ในใจอยากให้มันเป็นตัวใดในใจ
เราว่ามีเก่าติดสบอเราว่า มีเก่าติดบ่เนาะ
เป็น8หรือเป็น2อยู่ อยู่ใต้ ยันมัน8
เราเขียนเราตัวที่สอง
พี่น้องเลขทูบเด้อเดี๋ยวรอติดตามกัน
ไปเบิ้งไงหันมาเบิ้งเขียนแล้ว
เลขทูบเลขทูบรอติดตาม
72เนี่ยคือบ่แจ้ง
จอบ่ดี
ไม่ไหวดีแท้เนาะ
ไม่ไว้
ครับได้แล้วนะครับ7กับ2มาแล้วครับ7กับ2ตัวที่3ไม่ใช่ตองอยากให้เป็นตัวไหนครับ ไม่ตอง ตัวที่3อยากให้เป็นตัวใด
อยากให้เป็น6 ไว้นั่น
อยาก
โอ้เราอยากให้เป็น6
ฮะ อยากให้เป็น6 อีกนะ
เป็น6 เออคือ6คือ8ก็ได้
เอา6หรือ 8ก็ได้พี่น้อง
เอา ในใจเราเด้ออันเรา
ตัวที่3 รอลุ้นกันว่าจะเป็นตั้งพญตองมาบ่
ถูก ยังใหม่ประทันได้เบิด
6กับ8
เลยตัวสุดท้ายตัวที่3
นี่ที่ฟาดขึ้นเก่าอีกแล้วแหละ
<laughs> เดี๋ยวฝ่ายขึ้นก็
เก่าบ่นี้จักเที่ยนี่แม่
ฮะ
เก่าบ่ยอมไปเลย เอาเด้อพ่อป่วย
อ่ะเขียน
เขียนเองได้บ่
เลย
มาเขียน
มา
เขียนวันที่แล้วก็เขียนชื่อแล้วนะ
72
แต่อันนั้นเห็นเราเขียนเองหมายเลขแล้วอันตัวเลขแล้วนะ เราเขียนมาคือเฮา
นี่คือเลขเก้าเท่าละบาท
เอา
เป็นหัวม่อนมือคือเถอะ
เอาม้วนไว้เถอะเนาะ
นี่จังหวะ โอ้ย
เอื้อนหาเซียวเอื้อนหาหมู่พวกอยู่ในนี่เอาเอื้อนมาให้เบิดให้ตองเลย
มาหมดแล้ว มานั่งเบิ่งกันอยู่นี่ละ
ถึง
มาหมดแล้ว
หมู่ถึงเซียวถึง อยู่ในนี่ให้เบิดเนาะ
เด้อหมอเอ้ย
เขียนให้เราเลยเดี๋ยวเราสิเขียนตัวน้อย
จะกินข้าวต้มขนมหรือว่ามึงจะไปกินเหล้าเด้อ
ให้เรา ให้เขียนตัวนี้เขียนให้เราถือเอา
กินเหล้าบ่ได้
เราจะเขียนลงมาจังซี่
เราเขียนตัวน้อย เอาทางนี้เขียน
กินของมึนเมาบ่ได้เด้อ
เขียนเป็นบ่
เพื่อนบ้านก็ได้เด้อแม่นี่วันพุธอ่ะ
มือนี้วัน
จุดมื้อนี้มักออกเพื่อนบ้านกันนี่
แมนมือนี้วันพุธ
วันพุธ
พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเพื่อนบ้านก็เอาไปก่อน ก็ได้ แต่ว่าก็จะลืมจดไว้ของ ขนมไทยน้ำเนี่ย นะรอลุ้นตัวที่สาม เอานี่ เตรียมเขียนใส่แผ่นนี้มันค่อยแผ่นใหญ่เอา เขียนตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
หลอกมัดสีแต่เดี๋ยวนี้
แม่นบอกคือจังสีฟ้าเขียนแท้
เตรียมตัวใหญ่ๆนะ เอาใหญ่ๆเลย
เขียนเลี้ยงลงไปแบบเก่าอะไรนี่7
ใหญ่ๆเลย
2
2
7
2ยังล่ะ
72
7
72หยัง
7อีก
2 7
เอาเบิ่งให้ชัดก่อนให้ออกมาชัดก่อน
ตัวที่สามน่ะเป็นเลขหยัง
2 7นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
แล้วว่าเป็นเลข7ว่าสั่น
ๆฮะ
727ว่าสั่น
เนี่ยบ่เดี๋ยวให้ออกให้
7 2 7เดี๋ยว
เดี๋ยวให้มันใหม่เบิดก่อน
เอา
ได้ละบาดนี้
ได้ละบาดนี้แล้ววะ
เอิ้นเสียวเอิ้น พ่อปู่พ่อผมอยู่นี่เอามาให้เบิด
ใหม่เบิดยังไง เบิดแล้ว
ยังหางอยู่
เอารุ่นรุ่นรุ่น ว่าต้องรุ่นแล้วใหม่เบิดแล้วละบาด เดี๋ยวอยู่ไกลๆนี่ก็เห็นอยู่
เอา ชัดเจนบ่นี่ไม่เบิดไป
นะบาน
ไม่เบิดไป
น่าจะเบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วเดี๋ยวละ
ฮะ ใช่
นี่พี่น้องเอ้ยจุด
บ่เป็นเลขอื่นแท้
อ้าว
ธูปขอให้เพิ่นนำที่เจ้าภูมินี่
727แห้งแต่หน่อยโตบัดนี่ ไปตัดเล่นกันที่72 27 77 72 77แค่นั้นตัว
แค่นี้แหละ
เออ
มันคือจะได้ตัวเลขหน่อยดีแท้เนาะบัดนี้ออกมาตรงๆนะเด้อบัด
เลขงามนี่เนาะพ่อใหญ่ตองเนาะ
เลขงามอยู่
งามงามงามพี่น้อง
เลขงามอยู่
เอาไปเพื่อนบ้านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเอาไปเพื่อนบ้านมาเลี้ยงนี่ก็ได้นี่
เอาไปซิมมันก่อน
เอาไปซิมซิมก่อนแล้วว่า
เอาไปซิมเบิ่งก่อนแต่ว่าก็อย่าลืมเก็บไว้วันที่16นั่นเนี่ย
ซิมมันก่อน
จดไว้เนาะเลขบ่ได้หลายตัวเลขจุดธูปพ่อใหญ่ตองที่ภูมิ
ได้เท่านี้
แต่เอิ่นภูมิหยังเด้อบ่นี่ภูมิต้นโกบ่